มันไม่ได้จริงๆ อะเนาะ ขับรถ ลูกโทรหา ลูกมีอะไรหรือเปล่า ไม่รู้ เสียงเพลงดังเนาะ เขาเรียกว่า เปิดเพลงไม่เกรงใจใครเลยนะ อ้าว อ้ายโทรแบบกลุ่ม โทรแบบกลุ่ม ทำไมโทรแบบกลุ่ม ครับ ครับ แบตแม่หมด แต่เจ๊าแม่อยู่ห้าแยกพ่อขุนเนี่ย ตะกี้แม่ว่าจะโทรหาอ้ายว่าแม่อยู่แมคโคร อ้ายเอาหยังก่อไอ้กะ แม่ไปแมคโครตวยอะ ไปบิ๊กซี เออ ไปอันสำนักงานกิฟฟารีนตวยไอ้กะ ไปหลายตี้ เออ ว่าจะไหว้พ่อขุน ว่าจะไหว้พ่อขุนนะ อ้ายกิ๋นข้าวแล้วมันก่อ เดี๋ยวไปยูเทิร์น ไหนอะ บ้านกะ อันยังบ่แล้วเตื้อ อันเปิ้นบอกว่าถ้าสมมุติเฮาติดแอร์นะ เฮาต้องตี๋ข้างในแหมจั้นนึ่งว่าลูก ฝ้าแหมน่ะ เออ ถ้าเฮาติดแอร์น่ะลูก แต่เสียถ้ามันฮ้อนนะ ฮ้อน มันฮ้อน แต่ว่าถ้าเฮาบ่ติดแอร์ เฮาก็บ่ต้องติดสองจั้นน่ะลูก แต่ว่าก็บ่ได้ แต่ว่าแม่อ่อนอ่อน แม่สงสัยไปขายครัวเมื่อคืนเนาะ ขายครัววันเสาร์เนาะ ก็น่าก็ไปจ้วยกั๋นนะ แล้วก็อ่อนหลับติ๊กๆ หอแล้วก็หลับบนเฮียนฮ้อนนะลูก <laughs> เออ หลับบนเฮียนน่ะลูก เปิดพัดลมแล้วก็หลับ นอนน่ะ มันอ่อนแน่ เออ มันก็แปลก อยู่บ้านบ่ใค่กิ๋นข้าวก็บ่ฮู้เนาะ แล้วมันก็เลยอ่อนเนาะลูกเนาะ แต๊น่ะฮอ บ่ใค่อยากกิ๋นข้าวแล้วมัน ถ้ามันผอมก็ดีน่ะลูกแม่ ถ้าเถิงว่าเฮาบ่กิ๋นข้าวแล้วผอมอี้นะ เออ อย่างวันนั้นสมัยวันตี้ลูกไปหาแม่แน่ แม่บ่ได้กิ๋นข้าวสักกำแม่ดู ตี้ลูกวันเสาร์แล้วนั่นแน่ เออ แล้วจะไปกิ๋นจิ๊นงัวแหมก็บ่ฮู้เนาะ จิ๊นลาบอะเนาะ <laughs> เออ ร่างก๋ายเฮามันแก่เนาะนะ แม่เลยกิ๋นซุปเปอร์วิตอะ แล้วก็แม่มาตี้สำนักงานอีกอะ แล้วแม่อัน แม่จะถามจะอู้ลูกว่าอัน เดี๋ยวนี้นะลูกทีมแม่พิก๋านนะลูก ยังใหม่จะไปแน่ เปิ้นว่าน้องไก่อยู่กว่าสำนักงาน 20 กิโลว่ะลูก อัน แล้วก็